โอ๊ยทำไมเดินไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือเลยอะ
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ่อคุณครับ นี่ใช่กับว่าตังคุณตกไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่คุณเดี๋ยวก่อน เงินของฉันหายไปคุณเป็นคนเอาไปใช่ไหม
เฮ้ยคุณ อย่ามาใส่ร้ายกันมั่วๆนะ ผมอุตส่าห์หวังดี คุณยังมีหน้ามาว่าผมอีกเหรอ
ถ้ามันไม่ใช่คุณแล้วมันจะเป็นใครล่ะ
คุณจะไปรู้เหรอ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณมาค้นตัวผมดิ ว่าจะมีไหม มีไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็หลบไป
โอ๊ยนี่คุณทำไมเดินไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือเลยอะ
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย ไปกันเถอะ
ผักไหมคะ ผักสดๆเลยนะคะ เพิ่งเอามาจากบนดอยค่ะ ผักปลอดสารพิษเลยนะคะ ผักไหมคะ
เอ่อ น้องครับ วันนี้มีอะไรขายบ้างครับ
โหพี่วันนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้เลยค่ะ ผักปลอดสารพิษเลยนะคะ พี่อุดหนุนหนูหน่อยนะ วันนี้หนูยังขายไม่ค่อยได้เลยอะ
ได้เลยครับ งั้น พี่เอาผลไม้นี้แล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ
เอ่อ น้องครับ ดูซิว่า ของของน้องมีอะไรขายหรือเปล่าครับ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ของฉันหาย โอ๊ยหายไปไหนเนี่ย ตายตายตายเงินเนี่ยฉันต้องเก็บไว้เป็นค่าคลอดของลูกฉันนะเนี่ย โอ๊ยไปทำตกที่ไหนเนี่ย อืม
อันนี้ครับ ใช่เงินนี้หรือเปล่าครับ
อืม
น้องดูนี่ครับ
ผักไหมคะ ผักปลอดสารพิษเลยนะคะ ผักไหมคะ เอ้าคนสวย ผักไหมคะ
ส้มสวยมากเลยนะคะเนี่ย
หวานด้วยนะคะ
อืม โอ้ งั้นฉันเอาส้มนะคะมะม่วงด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้โห
เอากล้วยด้วยค่ะ
สวยนะ ได้เลยค่ะ คนสวยรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้
ได้ค่ะ
เฮ้ย ไอ้กวาง
อะไรวะ
ดูนั่นสิ
อืม นั่นตัวดี
ถ่ายไว้ก่อน
ถุงใหญ่ๆอ่ะนี่ก็ได้
เอองั้น ฉันไม่เอาแล้วดีกว่าค่ะพอดีฉันรีบอะค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าละกันนะคะ
อ้าว คนสวย รอก่อนสิ
ไอ้กวาง เดี๋ยว
เฮ้ย ใช่ผู้หญิงคนนี้เอาไปจริงๆด้วยอ่ะ โห เป็นผู้หญิงด้วยกันไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ครับ ผมคืนให้คุณ
ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เออพี่คะ เอาผลไม้ไปกินไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ เออน้องครับ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ก็เก็บของมีค่าไว้ดีๆนะครับ เพราะสมัยเนี้ย ไว้ใจใครไม่ได้ งั้นพี่ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่อีกรอบนะคะ